ไหนนะครับยังไม่เห็นหัว มีคนแจ้งว่าช้างออกแล้ว
ไอ้บิดไอ้บิด
พี่บิดใช่ไหม อ๋อพี่งาบิดอีกแล้ว พี่บิดครับ ขอถ่ายหน้าหน่อย ได้ยินไหม ซุกหัวไว้กลัวเห็นหัวบ่ จะเอกันหน่อยเร็ว ไม่ไปไหนนะครับพี่บิดก็ยังเข้ามาอยู่ประจำที่ บ้านคลองมหาดนะครับวันนี้วันที่8 กรกฎาคมนะครับปี66นะ บ้านคลองมหาดตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เวลา ก็6 โมงแล้วนะครับ กำลังจะหันหัวนะครับ หันหัวมาให้ดูหน่อยนะครับ
แต่เบิ่งมาเสาห้อย
นี่ เห็นไม่เต็มแต่ก็ยังได้รูปงานรูปอะไรนะ กำลังจะให้คนหลบให้หน่อยนึง เดินไปไหนครับเดินไปไหนครับ
บิดได้งามันฝั่งนู้นอ่ะ
เป็นไงครับพี่บิดครับดูครับดูงาครับเขาจะกางออกเลยนะครับข้างนึง เห็นแต่ตูดนะครับลักษณะหางเขาจะเป็นแบนนะครับ ตรงท้ายสุดของหาง
เนี่ยเห็นไหมงามันจะบิด
งามันบิด
นี่ครับงาบิดอีกฝั่งหนึ่ง
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
งาบิดฝั่งเนี้ย
ครับ ยาวนะครับ ถ้าจะไปวัดใกล้ๆจริงๆก็ ยาวเป็นแขนเลยนะครับเนี่ยครับไม่ใช่สั้นๆนะครับ เรามองนี่เหมือนไม่ค่อยยาวนะครับ
ใหญ่
ใหญ่ และยาว
โอ้ยรุ่นโอ้ยหายแล้วมั้ง
นั่นเดินหาไม่โดนยกงวงขึ้นดินั่นนั่นนั่นยกงวงขึ้นอีก เดินหนีเฉย
ทางเนี้ยไอ้งามออก